บ่รู้
โอเคก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อน ทุกคน ที่เป็นผู้ชมคลิปนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่า เอ่อตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ถึงวันศุกร์ที่ห้าตุลาคมนะครับผมจะปิดช่องนะครับเพราะว่าผมสอบนะครับ กลางภาคนะครับ ก็เห็นว่าถ้าผมไม่ลงคลิปเนี่ย ถ้าผมไม่ลงคลิปนะอย่าด่าผมเลยผมขอร้องผมสอบนะครับ
ชุดสำหรับแสดง เกมการแข่งขัน
ผมสอบถึงวันพุธที่สามแล้วก็รอเออ แล้วก็ฟังผลสอบวันพฤหัสที่ สี่
ได้
นะครับ <coughs> วันศุกร์ที่ห้าก็รวมกีฬาสีนะครับทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ขอโทษเพื่อนๆ ขอโทษเอ่อผู้ชมทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นเด็กนักเรียนนะผมไม่ได้มีเวลามากนะครับผมแค่ป หก นะครับ แล้วก็ จะมามาหายหายนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ติดเรียนผมก็ติดธุระอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยนานๆทีลงคลิปนะครับ แล้วก็ เอ่อวันส่วนตั้งแต่วันเสาร์ที่หกนะครับผมจะ เอ่อลงคลิปตามปกติแล้วนะครับ อาจจะมีคลิปพิเศษที่ผมถ่ายตอนไปค่ายทาเลนด้วยนะครับ ก็ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ดู Simple Plan นะครับพวกผมครับ เอฟ แปดหก ไปนะครับ โอเคผมไปละบ๊ายบาย เจอกันครับสวัสดีครับ